จากปากเซเดินทางมาที่แขวงสะหวันนะเขตครับรถโดยสารแวะระหว่างทางพักเที่ยงครับนี่บรรยากาศนี่มนต์เสน่ห์ในการเดินทางครับพ่อค้าแม่ค้าเอาปิ้งไก่ไข่ปิ้งมะม่วงข้าวโพดครับมาขายให้ผู้โดยสารที่ลงมากินข้าวเที่ยงครับในคลิปนี้แม่โขงออนทัวร์สิพาไปชมบรรยากาศตลาดข้างทางที่เมืองไซภูทองและก็เมืองจำพรกับตลาดกลางดงครับซึ่งเป็นตลาดขายของป่าอาหารธรรมชาติพี่น้องชาวลาวเอามาวางขายในตลาดครับคลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศช่วงปี สองพันสิบเก้า ครับเดินทางจากเมืองปากเซแขวงจำปาสักกลับมายังแขวงสะหวันนะเขตครับ บ้านสีสว่างเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต โอ้หนู หนูหนูยังกันนี่
หนูผูกได้
ฮะ
หนูผูก
หนูผูกเนาะ กัดบ่นี่กัดเนาะ โอ้กระปอมไหม กระปอมกระปอมกระปอมกิ้งก่า ทุ่งเท่าไรนี่ทุ่งเท่าไร
สามพันกีบ
สามพันกีบเนาะแปดสิบบาท
มาแล้ว
บรรยากาศเนาะครับนี่ไข่บดแดงก็มีครับนี่
เออ
ไข่บดแดง ตลาดริมทางเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ
อะไรเนี่ยอะไร
กระปูก็มีกระปูก็มีนี่
เออไข่นะ
เขียดเขียด
เขียดน้อย
เขียดก็มีเขียดน้อยนี่
เขียดน้อยไอ้กบอันนี้
โอ้กบไหม กบใหญ่กบหน้าบ่
พูดเอาได้
กบเอาเนาะ มะขามสุกมันเผามันแก้วก็มีครับ
ลงเลยสิพันเจ๊เลย
โอ้บรรยากาศตลาดริมทางครับทริปการเดินทางมาเที่ยวสะหวันนะเขตครับเมืองไซภูทองพี่น้อง มันแก้วมันเผาครับ เมืองสะหวันนะเขตปิ้งข้าวโพดปิ้งสาลีไข่เป็ด
ใครมันอย่างไรใครใครรู้วะ
ไข่เป็ดธรรมดานี่แหละ
ไข่เป็ดธรรมดา
ปิ้งเอาเลย ทอดแล้วเลย พอตั้งเลย เฮ้ยให้แน่เงินทอน
โอ้มะขามครับนี่
สามสิบ เงินสี่สิบห้า อันนี้เหลืองนี่ เออสุกเลย
โอ้ ไข่มดแดงก็มี
โมไม่เงินทอน
ปิ้งไข่ปิ้งกล้วยครับ
ใบหาสิบสองใบตอนตะบิดวันนี้ต้นที่สองแล้วเอาใบหา
โอ้ไข่เป็ดครับไข่เป็ด
ต้นที่สามแล้วเอาใบหาสิบวันนี้เอาใบเศร้าให้
ไข่เป็ด
เราฟันง่ายแล้วก็ขายแบบ
ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดนะครับเนาะ
ได้แล้ว
ตลาดริมทางนะครับ
เงินทอน
ตลาดริมทางเมืองไซภูทองครับแขวงสะหวันนะเขตครับ ตัวห้าสิบเนาะ
เดี๋ยวผักกระเด้ามันละพัน
ปลายังกันนี่ ปลาคอเนาะโอ้งามนะตัวใหญ่ขนาดไหม ปลาซ่อนปลาซ่อน หอยครัวหอยครัว
ตุ้ยยิกเบิ่งแล้วถ้ายิกบ่ลงกับมันก็แสดงว่ามันตุ้ย
โอ้หอย
มันเข้า
ทุ่งอะไรใช่ไหมสี่สิบบาทเนาะ มายังกันนี่มามากระทันเนาะโอ้มากระทัน มากระทัน กบตัวใหญ่ขนาดน้องครับนี่ กบ ส่วนหลายแนวกินก็จะมีพวกไข่ปิ้งกับกล้วยปิ้งกับมีมัสลีแล้วก็จะมีพวกอาหารป่านิดหน่อยครับขายกันนะ ไก่ไก่บ้าน ไก่บ้านไก่บ้าน กล้วยกล้วย หอยกี้ครับ หอยกี้เนี่ย โอ้หอยกี้เอาไปยังกินอันนี้ ทอดเนาะตลาดขายของป่าเมืองจำพรแขวง สะหวันนะเขตบรรยากาศครับนี่ผักกระเดามักหุ่งมักกอกครับ โอ้ หนองงัวโอ้หนองงัวมีกบพร้อมนี่กบใหญ่ โอ้กบใหญ่นกก็มีเนาะ นกยังพอนี่
นกคุ่ม
นกขุมเนาะ โอ้นกขุมไหม นกนก มีนกมีกระป๋อมมีไข่มดแดง กระป๋อมมันนี่กระป๋อม
แรกกะสองร้อยกะหัน
โอ้ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดง หมากบก หมากบกน้ำมะขามไหมเนาะ น้ำมะขามโอ้ ไข่มดแดงก็มีนี่ ข้างล่างจะเป็นเอี้ยนครับเอี้ยน เอี้ยน แมลงทอดดักแด้ทอดนั่นนี่ แมลงทอดครับร้านนี้ ตลาดดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ มักตาลครับมักตาล มักตาล มักตาล
กินบ่
จากแด้
เอาไปเลย
จากแด้ซิมมานะ
ชิมมึง
โอ้หอมกว่าอร่อย แซ่บขนาด หางต่อนี่หางต่อหางผึ้งนะ ผึ้งครับ หอยครับ มีหอยมีหางผึ้งมีหางต่อครับ โอ้ปลาดุก ปลาดุกปลาข้อนะ ในโซนนี้ครับก็จะเป็นโซนขายพวกสัตว์มีปีกพวกไก่พวกเป็ดพวก ไก่งวงนะนกก็มี ไก่โต ไก่ป่านะ โซนหน้าก็เป็นพวกขายพวกไอ้ ผลไม้ครับพี่น้องครับ ผลไม้มีมักมี่มีมักเกี้ยงแล้วก็มีมัก มักม่วงครับม่วงมันม่วงส้มก็มีด้วยนี่ โอ้ ตลาดดงเมืองจำพร เคียงก็มีนี่ เขียง เขียงขายอันละสองห้าพัน
อันนี้สมป้าทงละสิบแซ่
ส้มฟานบ่
สมป้าสม้ป้าบ่แม่นสมพาน
โอ ส้มปลาเนาะส้มปลาเนาะ
ซื้อซอยให้แน่
เอาเอานี่เอาเอาเอากล้วยนี่
เอาสิบพันเนาะ
เอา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 
อ้าว
ไปง่ายเลยงานกัน
ซิมกล้วยปิ้งกันนะ โอ้ร้อน ร้อนร้อน <laughs> ปิ้งไก่ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่มาแล้วบรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ ปิ้งไก่ปิ้งไก่ แม่ค้าขายไก่ย่างครับ ป้าจะมองมาเลยดิ โอ้ นี่ครับร้านขายเฟอนี่เอาชุดหนึ่งเด้อถ้วยหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวลวกไปแล้วก็เปียกอ่ะ เปียก เอาแมงบ่ได้ก็เอาเฟอเลยนะ
เออลวก อันนี้ลวกเฟอ ได้สิจุ่มหลายๆถ้วยดอกเฟอจะเอาเฟอปะ
เอาเฟอ
แล้วประจำ เด้มักนาวหนึ่ง
ถ้วยเท่าไรนี่แม่นี่สิบพันเนาะ เนื้อเนื้อหมูเนื้องัวเนาะ
ข้าวปุ้นก็มีเด้ปะนะ อ่าก็ลืมบอกลวกไปเปื่อย อันนั้นค่อยๆเด้เนาะ
ได้รับเฟอครับนี่โอ้
เออแมลงห่อหนู เออเออ
ก็บุญมันจะได้เมามืดมือเลยหยิบบักเบง คุ้มมันอย่างพี่เด้ บ่ได้ถอยเพิ่นน่ะ
เออบักต้นมาอยู่วะ
ถั่วดิน
มันใจร้อนมันลูกค้าหรอกครับจะนอนลูกค้า
เออมอของมอแม่
เดือนตลาดตะเพียกวะ
แม่ตลาดตะแคกอยู่วะ
รู้ด้วยไหน
อัน เรื่องหวาน มันต้องแช่น้ำไหมแม่
เต็มตัว
แช่น้ำมันลวกสบายเนาะ
แช่หวาน
บ่บ่ บ่
มันยังไม่ได้กินกับคำไอ้คนไทยสวยน้องเลย ป้าสวยเลย
ฮะ
สวยเลย
ช่วยมาแล้ว
เฝอเมืองลาวครับก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยนะ
ช่วยพ่อคนละ
รสชาตินี่ต่างกันมากหลายเลยครับ
โอ้น่าสนใจแล้ว โอ้โห
แก้วเลยแก้วมา จะกินนะไปกินอัตปือด้วยสาวพันท่านะเรากิน อ่าไม่ได้อยู่รถหรอ
ไม่ได้บอกแม่มูมากินเฟอร์น่ะ
เส้น เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะออก แข็งครับเส้นแข็ง
เจอบ่บอกมากินเปิดน่ะ
ผมว่า ครับนี่คือบรรยากาศระหว่างทางจากปากเซกลับมายังสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับพี่น้องแวะตลาดข้างทางตลาดกลางดงแล้วก็กินเฟออาหารแซ่บที่สะหวันนะเขตครับช่วงนี้ก็โควิดก็ยังระบาดหนักอยู่นะครับเนาะพักผ่อนอยู่บ้านงดการเดินทางครับเที่ยวทริปเบิ่งคลิปเก่าไปซะก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าครับสิพาไปทัวร์ทางแขวงคำม่วนครับไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนอาหารแซ่บข้างทางนี่มีหลายร้านแล้วก็มีบ่อนกินข้าวป่าทางธรรมชาติครับติดตามรับชมคลิปได้ทาง YouTube แล้วก็ Facebook แม่โขงออนทัวร์ครับลงคลิปวันเว้นวันเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ